ชวนแม่น้องน้องมาสอนมอไซค์ชวนแม่น้องน้องมาสอนมอไซค์เธอจะไปที่ไหนไม่ว่าไกลไกลเธอจะไปที่ไหนไม่ว่าไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะดีใจแค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอไซค์เป็นน้องสอนพี่บิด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  น้องสอนพี่บิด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 โย ลำปิดลำละน้องสันละปิดแบนแบนแบนละปิดแบนแบนแบนไปกับมอเตอร์ไซค์ละปิดจะบันละน้องสันละปิดสัก120ปิดจะ130ก็ให้น้องพอใจถึงโลพี่แม้นะทำไม่ยอมไม่ใครแสนที่เอาไว้ซื้อแกงโอ้ให้น้องนั้นเข้าใจละปิดจะบันละน้องสันละปิดแบนแบนแบนละปิดแบนแบนแบน มารวมวงรักกับเราสองคน ปิดเก้าปันแล้วปิดเก้าเก้าแล้วปิดแล้วก็ปิดทูสาวปิดไฮโลปิดทูตาปิดปลาทูแล้วก็ปิดปลาเก้าปิดเก้าบ้านปิดเก้าปืนเจอจ้าเจอแล้วก็ปิดเก้าปืนปิดตัวทองเราทางยังตึงเอาปิดละสวยละสวยละสอรี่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 ตำรวจก็ปิดตำรวจก็ปิดคนนี้ก็ปิดคนรถก็ปิดเดี๋ยวพาไปปิดไอ้โซ่ชวนแม่น้องน้องมาสอนมอใส่ชวนแม่น้องน้องแล้วมาสอนมอใส่จะไปที่แดงหรือไปไกลๆจะไปที่แดงหรือไปไกลๆสัญญาว่าพี่เราจะได้ไปรับรองว่าน้องจะดีใจแค่น้องมาสอนมอใส่แค่น้องมาสอนมอใส่ น้องสอนพี่บิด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  น้องสอนพี่บิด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 โย หมดรอบจ้าขอบคุณครับ
15 พฤศจิกายน 2568
วันวันวันใช่แล้วเป็นคนตับแล้วก็มีตุ้งเจแล้วก็เป็นคนสักกันอยู่กันในหมู่บ้านมองนอกต่างบรรยากาศโคตรชิวตอนนี้เป็นมันจะเลยรู้กระดอกกับประมาณผ่านไปรักจะไม่เคยกินของจะไม่เอาจะไม่เคยกินขวางจะมาใส่พวกเราใส่งามพอรามมันไปทรมานพิษนำแต่ทรมานนั้นเป็นเพราะการตัดสินใจว่าเราโดยการพัฒนาบริวารเพราะจะกำลังแล้วฉันเข้าใจฉันจะไม่เคยไป
ป้อนพี่เองนะเพราะว่าพี่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมเล่า
มันเข้ากันแน่นะข้าวกับบ้าบินเนี่ย
เข้าสิอร่อยเลยแหละจะบอกให้เดี๋ยวพี่อ้าปากเลยจ้ะอ้าปากอีกจ้ะกว้างๆอ้าอีกอ้าอีกจ้ะอ้าอีกเลยอ้า
สุขาราม
ยุทธยาบางไทรเล่นเรื่องวิญญาณแม่เรนูกับ
มันมากวันนี้ตลกทั้งวัน
แล้วล่านี่ไปไหนมา
นะ
สัญญาล่าไปไหนมา
ไปถ่ายโบสถ์ไง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ทะเลหมอก ที่ห้วยกุบกับ